เคลื่อนไหวแล้วโพสต์ล่าสุด ดีเจแมน พัฒนพล กราบเท้าแม่เตรียมเข้าฟังคำสั่งศาล จากกรณีเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา พนักงานอัยการนัดฟังคำสั่งคดีดีเจแมน พัฒนพลและภรรยา ใบเตยสุธีวัน รวมผู้ต้องหากับพวกรวม แปด คน ต้องเข้าฟังการสั่งฟ้องคดีฉ้อโกงแชร์ Forex-3D แต่ทางด้านสาวใบเตยส่งตัวแทนยื่นคำร้องขอเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไป เนื่องจากป่วยต้องเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล ส่วนทางด้านดีเจแมนได้ยื่นคำร้องเลื่อนฟังคำสั่งออกไปเช่นเดียวกัน ให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างหาหลักทรัพย์ยื่นขอประกันตัว ต่อมามีรายงานว่าอัยการเจ้าของสำนวนพิจารณาคำร้องแล้ว อนุญาตเลื่อนฟังคำสั่งคดีของทั้งดีเจแมนและใบเตย ออกไปเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ล่าสุด ดีเจแมนก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรม โพสต์ภาพก้มกราบเท้าแม่ป๋องพิมพ์แข หลังวันนี้ เก้า พฤษภาคม หกสิบหก มีนัดเข้าฟังคำสั่งศาลคดี Forex-3D พร้อมระบุข้อความว่า ศัตรูภัยพานวินาศสันติ ซึ่งทางด้านน้องชายของใบเตย และชาวเน็ตก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันมากมาย